ดูเหมือนว่าพลังผลปีศาจยางยืดนะครับหรือผลโกมุโกมุของลูฟี่นั้นอาจารย์โอดะพยายามจะเพิ่มความสำคัญของพลังผลปีศาจนี้นะครับต่อแฟนวันพีชเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนะครับความสำคัญที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นของพลังผลปีศาจนี้กันบ้างดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยก็ตั้งแต่นะครับ spoil วันพีชของตอนที่1017นั้นนะครับได้มีการหลุดออกมาหรือว่าปล่อยออกมานะครับถามว่าไอ้ประเด็นไหนเนี่ยที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจมากที่สุดเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับประเด็นนะครับเรื่องพลังผลปีศาจของลูฟี่เพราะถึงแม้จะมีประเด็นนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บของโซโลนะครับหรือว่าผลข้างเคียงของช้อปเปอร์นั้นก็ต้องชิดซ้ายชิดขวาเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนะครับผลปีศาจของลูฟี่ไปเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องราวหรือข้อมูลส่วนหนึ่งที่ไฮมากๆเลยเพราะเป็นเรื่องราวนะครับที่ผ่านมาพันกว่าตอนเองแล้วอาจารย์โอดานั้นนะครับดันมาเฉลยนะครับถึงความสำคัญของพลังผลปีศาจนี้นะครับอันนี้พูดประชดนะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยผ่านไปพันกว่าตอนนะครับอาจารย์แกก็เพิ่งมาบอกเนาะว่าผลปีศาจของลูฟี่นั้นที่กลุ่มผมแดงแชงคูดนะฮะได้ทำการขโมยมาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับจากการที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับเป็นคนเก็บนะครับพลังผลปีศาจนี้ไว้นะครับมันจึงเพิ่มความสำคัญของพลังผลปีศาจนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากย้อนกลับไปนะครับในช่วงแรกๆเลยเนาะของการ์ตูนวันพีซจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่ทุกคนคาดหวังว่าไอ้พลังผลปีศาจนี้มันจะต้องมีที่มาที่ไปนะหรือเป็นของบุคคลนะครับที่ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำนะฮะในเรื่องวันพีซนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งความคาดหวังนะครับของแฟนคลับวันพีซเรื่อยมาเลยเพราะทุกคนนั้นนะครับก็เชื่อเลยแหละว่าโอ้โหพลังผลปีศาจของเพลงของเรื่องนั้นมันต้องเป็นพลังผลปีศาจที่สำคัญแน่ๆไม่ว่าจะเป็นด้านพลังเอ่ยนะครับหรืออาจจะเป็นพลังผลปีศาจที่บุคคลก่อนหน้านี้เนี่ยเคยครอบครองพลังผลปีศาจนี้แน่ๆแต่ว่าเมื่อวันพีซนะครับดำเนินเนื้อเรื่องไปนะครับจนเกิดเป็นมุมตอบคำถาม SBS ของอาจารย์โอดาเกิดขึ้นนะครับไอเรื่องความคาดหวังนะครับว่าไอพลังผลปีศาจนี้เนี่ยจะต้องเมฟขิงๆเลยเนี่ยมันก็เริ่มแบบว่าค่อยๆซาไปนะจากการที่อาจารย์โอดานะครับเคยให้เหตุผลแหละครับว่าทำไมการลูฟี่นั้นนะครับถึงต้องกินพลังผลปีศาจนี้โดยอาจารย์แกก็บอกเลยแหละครับว่าการที่แกนั้นให้ลูฟี่นั้นนะครับกินพลังผลปีศาจที่กระลงป่งปงแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าหากให้ลูฟี่ผู้ที่เป็นพระเอกของเรื่องนะครับได้กินพลังผลปีศาจโหดๆนะครับอย่างเช่นในพลังผลแมกมานะครับของอาคาอินุการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นนะครับก็คงจะเขียนได้ไม่นานนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นสาเหตุที่มันดูเรียบง่ายนะครับแต่ก็จริงๆแล้วมันก็ตามเหตุผลนี้เลยล่ะการที่เราได้เห็นนะครับพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับที่เป็นแนวยางยืดมันสามารถพลิกแพลงนะครับเขียนให้ตลกก็ได้นะครับหรือความสามารถนั้นนะครับก็จะดูเทพขึ้นมาได้นะครับแล้วแต่สถานการณ์อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะครับที่อาจารย์โอดานั้นเคยให้เหตุผลตรงนี้ไว้ในช่วงแรกๆจึงทำให้นะครับหลายคนก็เลยไม่เคยคาดคิดเลยแหละครับว่าไอ้พลังผลปีศาจผลโกมุโกมุผลยางยืดของลูฟี่นั้นจะเป็นพลังผลปีศาจนะครับที่เทพเวอร์วังในอนาคตนะครับส่วนไอ้ความเทพที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นนะครับการฝึกของลูฟี่นะครับแบบฝึกแบบโหดๆเลย ด้วยความที่ว่าตอนเด็กลูฟี่นั้นนะครับถูกเลี้ยงดูมาโดยปู่กราฟนะครับซึ่งการเลี้ยงดูของปู่กราฟนั้นมันก็เหนือยอดมนุษย์ปกติไปอยู่แล้ว เอาง่ายๆนะครับการที่โคบี้นั้นไปฝึกนะครับกับปู่กราฟเพียงแค่ไม่กี่ปีปัจจุบันนี้โคบี้เนี่ยมันก็เก่งเทพเวอร์วังขึ้นมาจากเดิมมากมายเลยนะครับแต่ลูฟี่นั้นได้รับการเลี้ยงดูมาจากเด็ก การที่เขานั้นจะเก่งขนาดนี้ก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกไหนการที่เขานั้นนะครับเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับซาโบกับเอสนะครับซึ่งซาโบกับเอสในตอนเด็กเนี่ยถือว่าเก่งเลยนะครับคือขณะที่ลูฟี่นั้นไม่เคยชนะเลยนะครับแต่เขานั้นก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับจากพี่ๆของเขาได้ อันนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นเหตุผลหลักๆสำคัญเลยที่ลูฟี่นั้นพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ ถึงขนาดที่ใช้เกียร์4นะครับได้โหดสัตว์รัสเซียนะครับเหมือนที่พวกเราได้เห็น แต่เอาจริง ๆ แล้วหากทุกคนน่ะลองสังเกตดูดีๆนะครับถึงแม้ว่าปากของอาจารย์โอดาจะบอกว่าต้องการความตลกนะครับให้กับพลังผลปีศาจของลูฟี่ แต่อาจารย์แกก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะเรื่องความสามารถผลปีศาจของลูฟี่ไปเลยนะครับทั้งที่เรื่องวันพีซนั้นในตอนนี้เนี่ยการที่คนนั้นจะมีฮาคิเนี่ยดูจะเป็นสิ่งที่สำคัญเกินกว่าพลังผลปีศาจไปแล้ว แต่อาจารย์แกก็ไม่เคยละทิ้งเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ลูฟี่นั้นนะครับใช้เกียร์4ในการต่อสู้ก็คือเกียร์4อย่างที่เราทราบกันดี เป็นเพราะพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับมาควบรวมกับฮาคิของเขาจนเกิดเป็นเกียร์4นะครับในหลาย ๆ รูปแบบนะจึงทำให้เนี่ยพลังผลปีศาจยางยืดที่ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับหรือแบบว่าที่หลายคนมักจะแซวว่าไอ้พลังผลปีศาจนี้เนี่ยกากเหลือเกิน อาจารย์แกนั้นก็พยายามจะเพิ่มความสำคัญนะครับของพลังผลปีศาจนี้มาเรื่อย ๆ เลยนะครับเกียร์4เนี่ยเห็นไหมก็จะมีหลายรูปแบบอีกที่พัฒนาไปนะครับควบรวมกับฮาคิของลูฟี่นะครับแถมจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีการปูเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจสามารถตื่นได้นะครับอย่างพลังผลปีศาจของโดฟามิงโกเนี่ยที่มันเป็นเพียงแค่ผลได้เท่านั้นที่ดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่สามารถอีโวพลังผลปีศาจนี้จนกลายเป็นพลังผลปีศาจที่สุดยอดได้นะครับเมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้ว อีกไหนจะเป็นพลังผลปีศาจอย่างผลโมจิโมจินะครับอย่างไอพลังผลปีศาจนี้ก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงนะครับกับผลปีศาจของลูฟี่เมื่อตื่นแล้วนะครับก็โหดด้วยนะครับจึงทำให้หลายคนก็เลยไปตั้งความหวังแหละครับว่าพลังผลปีศาจนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นมันจะกากแต่มันก็น่าสามารถพัฒนาตนเองไปนะครับในระดับที่มันสูงได้ อันนี้ก็คือเป็นความหวังนะครับที่แฟนคลับวันพีซนั้นก็คือตั้งกันไว้มาอย่างยาวนานแล้ว จนทำให้หลายคนนั้นก็เลยเบี่ยงประเด็นไปเลยโอเคในเมื่อพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นจุดเริ่มต้นอาจจะไม่ได้เทพอะไร แต่พลังผลปีศาจนี้นั้นนะครับอาจจะเคยเป็นพลังผลปีศาจของคนที่มันยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องก็ได้ อย่างเช่นโรเจอร์อย่างนี้ แต่เมื่อมีการย้อนประวัตินะครับอดีตของโรเจอร์นั้นนะครับก็แทบจะไม่มีอะไรที่บ่งชี้เลยว่าโรเจอร์นั้นนะครับเป็นอดีตผู้ใช้พลังผลปีศาจอย่างผลยางยืดมาก่อน คือเอาง่ายๆนะโรเจอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นคนนะครับที่ใช้พลังผลปีศาจด้วยซ้ำนะครับเนื่องได้ว่ากลุ่มของโรเจอร์นั้นค่อนข้างเป็นกลุ่มนะครับที่ conservative ากๆเลยก็คือแบบไม่ค่อยสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจสักเท่าไหร่นะครับคือ feel แบบไม่มีพลังผลปีศาจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเสียกว่านะครับเนี่ยคิดดูแล้วกันนะครับว่าอย่างกลุ่มของโรเจอร์นั้นมีแนวคิดแบบนี้ จึงทำให้มันก็เลยแบบว่าประเด็นเกี่ยวกับพลังผลปีศาจของลูฟี่จะมีปูมหลังที่ดีนั้นก็เลยถูกตัดออกไปเลย แต่เมื่อล่าสุดนี้นะครับประเด็นที่ถือว่าเขย่าขวัญนะครับแฟนคลับวันพีชของโลกนี้เลย เกี่ยวกับประเด็นพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นเคยถูกครอบครองมานะครับโดยฝั่งรัฐบาลโลก แต่ดันถูกขโมยไปนะครับภายใต้การดูแลนะครับของ CP9 ในตอนนั้น โดยมีนะครับเจ้าฮุสฮูอดีตนะครับหนึ่งใน CP9 นะครับที่เคยอยู่ในสังกัดนั้นนะครับแล้วก็ทำผิดพลาดนี่แหละทำให้พลังผลปีศาจนี้ถูกแย่งชิงไป จนถูกเข้าคุกเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับหลายคนก็เลยไปว่าเฮ้ยพลังผลปีศาจนี้เนี่ยอาจจะมีคุณค่ามากๆเลยก็ได้นะถึงขนาดนะครับที่ต้องจำคุกนะครับคนระดับ CP9 แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยหากลองย้อนกลับไปดูจริง ๆ อย่างไอ้เจ้าล็อบรุจิก่อนหน้านี้เนี่ยที่พ่ายแพ้กับลูฟี่ไปนะครับยังถูกไล่ล่าเลยนะครับก่อนที่จะถูกดึงตัวกลับมาอยู่ใน CP0 แต่จริงๆแล้วผมว่าไอ้ความผิดในตอนนั้นเนี่ยที่ปล่อยนะครับให้ลูฟี่นั้นเผาธงของรัฐบาลโลกและย่ำยีนะครับ Enies Lobby ไปในตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นความผิดที่ดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะให้อภัยได้แก่ฝั่งรัฐบาลโลก แต่หากผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะถึงขนาดที่ต้องแบบว่าให้ฮุสฮูนั้นนะครับจะต้องถูกลงโทษโดยการจำคุกเลยนะครับเพราะว่ามันก็ดูเป็นคดีที่ใหญ่เกินกว่านะครับที่พวกเราจะคาดคิดไปได้ ซึ่งแน่นอนแหละครับเมื่อมีการเปิดประเด็นขนาดนี้นะครับมันยิ่งเพิ่มความสำคัญนะครับของพลังผลปีศาจของลูฟี่เพิ่มขึ้นไปอีก โดยดูเหมือนว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับจะพยายามมุ่งเน้นเหลือเกินนะครับเว้ยมันมีปูมหลังอยู่นะ พลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับก็ดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่พลังผลปีศาจไก่กาอะไรนะครับแบบว่าไปหาเจอกันง่ายๆ ถึงขนาดที่รัฐบาลโลกนั้นเคยครอบครองเอาไว้นะครับมันก็คงจะมีอะไรดีสักอย่างแหละ ก็ต้องรอดูนะครับในการเปิดเผยในอนาคต แต่ตอนนี้เนี่ยก็ทำให้นะครับทุกคนนั้นก็ยิ่งเพิ่มความสำคัญนะครับหรือว่าเพิ่มคุณค่าให้กับพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลโกมุโกมุหรือผลยางยืดของลูฟี่เพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับคิดว่าพลังผลปีศาจนี้ของลูฟี่นะจะเป็นพลังผลปีศาจที่สำคัญนะครับเหมือนที่นะครับเรื่องราวเนี่ยพยายามปูขึ้นมาขนาดนี้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ดูนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็เริ่มมีความคิดใหม่ๆแล้วแหละครับว่าเอ้ยพลังผลปีศาจนี้เนี่ยก็คงจะไม่ใช่พลังผลปีศาจธรรมดาธรรมดานะครับเหมือนที่พวกเราเคยคิดก่อนหน้านี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคอมเมนต์มาเนี่ยในช่วงอาทิตย์นี้เดี๋ยวพอมี spoil นะครับของตอนใหม่มานะครับก็น่าจะวันจันทร์นี้หรือวันอังคารนี้นะครับทุกคนนั้นนะครับก็จะถูกคัดเลือกไปเนาะในการตอบคำถามในคลิปนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆเลย และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับหรือช่องทางแอป Bilibili ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ